สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูนุชเช่นเคยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ คุณครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บรักษาของใช้ของเรานั่นเองนะคะอ่ะว่ามีวิธีการเก็บรักษาอย่างไร ที่จะให้ของใช้ของเรานะคะ ใช้ไปนานๆเลยนะคะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าเดิมนะคะ อ่ะถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้แล้ว วันนี้นะคะ คุณครูนุชมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนิทานกันก่อนเลยนะคะ ไปเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาชวนน้องๆไปเก็บของกันค่ะ จะเก็บอะไรอย่างไร และเก็บทำไม ตามไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องเก็บเองเก่งจัง เก็บของเก็บของลงกล่อง เก็บของใส่กระป๋องช่วยเก็บเร็วพลัน เก็บตรงนี้เก็บตรงนั้นเราช่วยช่วยกัน เก็บทุกวันสะอาดตา เก็บของเก็บของที่เห็น เราเก็บของเล่น เก็บเสื้อเก็บผ้า เก็บหนังสือเก็บเกมเก็บตุ๊กตา เก็บทุกเวลาเล่นเสร็จก็เก็บดี เก็บของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ของเก่าของใหม่เก็บให้เข้าที่ เก็บกันเก็บกันเดี๋ยวนี้ เก็บแล้วเรามีที่เล่นกว้างเอ่ย จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆทราบหรือยังคะ ว่าทำไมเราถึงต้องเก็บของให้เข้าที่ เพราะเราจะได้มีพื้นที่กว้างขึ้น บ้านก็จะดูสะอาดเรียบร้อย ยังไงน้องๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บของให้เข้าที่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเด็กๆสำหรับการเก็บรักษาของใช้นะคะ ก็จะมีหลายวิธีนะคะเด็กๆ ซึ่งแต่ละชนิดนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ จะต้องมีการทำความสะอาดและก็การเก็บที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้คุณครูนุชก็มีวิธีง่ายๆนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการปัดฝุ่นนะคะ เด็กๆจะต้องใช้ไม้ขนไก่นะคะ ในการปัดฝุ่นนะคะ ตามบนลิ้นชัก บนตู้ โซฟาต่างๆนะคะ เด็กๆอย่านำไม้กวาดมาปัดฝุ่นนะคะ เป็นการใช้อุปกรณ์ผิดประเภทนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ คือการเช็ดนะคะ การเช็ดอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีน้ำ แล้วก็ผ้าสะอาด หรือฟองน้ำนะคะ จะทำการชุบน้ำนะคะ แล้วก็บิดให้หมาดเลยนะคะ ไม่เอาแบบเปียกชุ่มนะคะ แล้วก็นำมาเช็ดที่ของใช้ของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การเช็ดแจกันหรือการเช็ดโต๊ะนะคะ จะต้องใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ หรือกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ มาเช็ดคราบสกปรกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีที่สามก็คือการซักนะคะ เราจะซักนะคะ เสื้อผ้า ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ถุงเท้าต่างๆนะคะ ที่เป็นผ้านะคะ เราจะนำมาซักให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งด้วยนะคะ ถึงจะจัดเก็บได้นะคะ เด็กๆ ในการซักนะคะ จะเป็นการรักษาคุณภาพเนื้อผ้าของผ้าให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็นำเสื้อผ้านั้นกลับมาใส่ซ้ำได้อีกนะคะ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือการขัดนะคะ เราจะใช้กับการขัดรองเท้าเด็กๆนะคะ อ่า อย่างเช่นรองเท้าเรียนนะคะ เด็กๆก็จะใช้ผ้านะคะ ชุบกับน้ำยาขัดรองเท้านะคะ มาขัดที่รองเท้านักเรียนของตนเองให้สะอาดนะคะ เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของรองเท้าด้วยนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดรองเท้าไม่ให้มีคราบสกปรกติดนะคะ ต่อไปวิธีที่ห้านะคะ คือการพับนะคะ เราจะใช้กับเสื้อผ้า ผ้าห่ม หรือผ้าเช็ดตัวต่างๆนะคะ เมื่อเราซักทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาพับเก็บใส่ในตู้หรือในลิ้นชักให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้งานในครั้งต่อไปค่ะ วิธีที่หกนะคะ การแขวน เราจะใช้เสื้อผ้านะคะ มาแขวนในตู้ให้เรียบร้อย โดยเสื้อผ้าที่เราจะนำมาแขวนนะคะ ได้แก่ชุดนักเรียนของเด็กๆนะคะ ชุดทำงาน เสื้อผ้าใส่เล่นนะคะ หรือแม้แต่ชุดนอนนะคะ เด็กๆก็สามารถนำมาแขวนในตู้ให้เรียบร้อยนะคะ และก็จะทำให้เรานะคะ หยิบใช้งานอย่างสะดวกและรวดเร็วอีกด้วยค่ะเด็กๆ และวิธีที่เจ็ดนะคะ เป็นวิธีสุดท้ายค่ะ ก็คือการจัดใส่กล่องนะคะ โดยของใช้หรือว่าของเล่นของเด็กๆนะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือไม่ได้เล่นแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำมาจัดใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเก็บเอาไว้บริจาคหรือว่านำไปให้ผู้อื่นต่อนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นการ ป้องกันฝุ่นนะคะ แล้วก็ รักษาสภาพของสิ่งของนั้นๆไว้ได้นานด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวิธีการเก็บรักษาของใช้ของเรานะคะ อ่า เด็กๆสามารถนำไปปฏิบัติใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ เสร็จแล้วของใช้ของเด็กๆนะคะ ก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวออกไปอีกนะคะ แล้วก็หยิบใช้สะดวกสบายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกับคุณครูนุชในบทเรียนต่อไปนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย